โอเคต่อมานะเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าเพราะเราเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมคะลูกเริ่มคล่องแล้วถ้าเกิดใครยังแก้สมการไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้กันไปนะลูกนะค่อยๆเรียนรู้กันไปในแบบฝึกหัดเลยนะคะ โอเคมาดูข้อ1นะคะจงหาหรม หรือว่าหารร่วมมากโดยวิธีแยกตัวประกอบเฉพาะคำว่าวิธีแยกตัวประกอบเฉพาะก็คือหนูต้องแยกแล้วทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมด ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้12กับ19ใช่ไหมลูกโอเค12หนูรู้ว่าบางคนอาจจะเอา6คูณ2บางคนอาจจะเอา4คูณ3ได้หมดแต่ตัวที่มาแยกต้องเป็นตัวประกอบเฉพาะนะคะลูกอย่าง12พี่ขอเอาเป็น4คูณ3นะคะ4คูณ3 4ก็คือ2คูณ2แล้วก็คูณ3เห็นไหม2คูณ2เป็น4นะคะ4คูณ3ก็เป็น12นะคะ19ลูก19อะไรคูณกันได้19ลูก ก็คือ19นั่นเองนะ19เนี่ยเป็นตัวประกอบเป็นไงลูกเฉพาะอยู่แล้วเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรคูณกับ ไม่มีอะไรหารเขาได้คูณเขาได้เพราะเขามีกัน1กับตัวเขาเองโอเคไหมคะลูกนะเพราะนั้นหรมของเขาเนี่ยไม่มีอะไรซ้ำกันเลยนะหนูก็บอกว่าไม่มีอะไร ซ้ำกันเลยนั้นเพราะฉะนั้นหรมคือเท่าไหร่ลูกหรมคือ1ลูกนะหรมคือ1จบเลย ต่อมาข้อ2ลูกข้อ2 60และ35หนูก็เอามาแยกเลย60กับ35 60เกิดจากอะไรคะลูก60อาจจะ10คูณกับ6โอเคไหมลูก10คูณกับ6 10ก็คือ2คูณ5 6ก็คือ2คูณ3เห็นไหม หนูต้องแยกเป็นตัวประกอบเฉพาะทั้งหมดซึ่งเราเคยเรียนกันไปแล้วว่าตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวที่ไม่มีอะไรหารมันได้นอกจาก1และตัวมันเอง นะคะ อย่างเช่น2 3 5 7อย่างเงี้ยถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะ นะคะ ถือว่าเป็นจำนวนเฉพาะ ต่อมา35นะคะ 35 ก็คือ5คูณ7 35 ก็คือ5คูณ7เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูก็เขียนเลย5คูณ7โอเคไหมลูก5กับ7เป็นจำนวนเฉพาะแล้วหยุดเลยฟึบ โอเคไหมคะหยุดพอหยุดปุ๊บหนูก็ต้องมาดูตัวที่ซ้ำกันตัวที่ซ้ำกันก็คือ5ฟึบตัวเดียวซ้ำกันเพราะฉะนั้นหรมคือเท่าไหร่ลูกตัวที่ซ้ำกันมีตัวเดียวหรมก็คือ5จบ นะน้องๆที่ทำไปก่อนพี่ทำได้เลยนะลูกนะถ้าทำเร็วกว่าพี่ก็ทำได้เลยนะลูกส่วนน้องๆที่ ทำช้ากว่าพี่ก็ไม่เป็นไรลูกค่อยๆทำไปแล้วค่อยมากดดูเฉลยของพี่ก็ได้นะสต็อปของพี่ไว้ก่อนนะคะแล้วน้องๆก็ไล่ทำเองก่อนแล้วค่อยมาดูเฉลยนะคะ ส่วนใครที่ทำพร้อมกับพี่แนนก็ทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ90กับ120 90เกิดจากอะไรลูก90เกิดจากอะไรคูณกัน90เกิดจากอะไรคูณกัน10คูณ9เนาะ10ก็คือ2คูณ5 9ก็คือ3คูณ3นะคะ120เกิดจากอะไรคูณกันลูก120เกิดจากอะไรคูณกัน มีหลายตัวนะคะมีหลายตัวก็คืออาจจะเป็น10คูณ12ก็ได้ใช่ไหมคะลูกอ่ะ10คูณ12ก็จะเป็น2คูณ5 12เกิดจาก6คูณ2หรือ4คูณ3ก็ได้แล้วแต่อ่ะพี่ลอง6คูณ2บ้าง6ก็คือ2คูณ3คูณ2โอเคไหมคะนะพอเสร็จปุ๊บทำไงต่อลูกหาตัวที่ซ้ำกันลูกหาตัวที่ซ้ำกันตัวที่ซ้ำกันก็มีเลขอะไรลูกเลข2ลูก ตัวที่ซ้ำกันมีเลขอะไรลูกเลข5ลูกตัวที่ซ้ำกันมีเลขอะไรลูกเลข3ลูกนอกนั้นซ้ำกันไหมลูกนอกนั้นซ้ำกันไหมไม่มีตัวที่ซ้ำกันแล้วใช่ไหมลูกไม่มีก็คือหยุดลูกนะเพราะฉะนั้นหรม คืออะไรลูกเอา2คูณ5เอาเฉพาะตัวที่ซ้ำกันมาคูณกันนะคูณ3ก็เท่ากับ2คูณ5เป็น10 10คูณ3ก็เป็น30ก็ตอบได้เลย ต่อมาข้อ4ลูกต่อมาข้อ4นะคะข้อ4ทันนะต่อมาข้อ4นะ75ลูก90อันนี้มี3ตัว125นะ เขายังใช้วิธีแยกตัวประกอบอยู่ถูกไหมลูกนะแยกตัวประกอบอยู่เราก็ใช้วิธีนี้นั่นแหละลูกนะ75เกิดจาก15คูณ5 15เกิดจาก3คูณ5แล้วคูณ5อีกรอบหนึ่ง15คูณ5 90เกิดจากเมื่อกี้เราทำไปแล้วลูก10คูณ9 10ก็คือ2คูณ5 9ก็คือ3คูณ3 125เกิดจากอะไรลูก125เกิดจาก25คูณ5 25เกิดจากอะไรลูก5คูณ5คูณ5โอเคไหมคะลูกหนูก็ต้องดูตัวที่ซ้ำกันทั้งหมด3ตัว อะไรที่ซ้ำกัน3ตัวเลยลูกนะ ก็คือ5ตัวเดียว5ตัวนี้จะ ลากง่ายกว่าฟึบเห็นไหม5ซ้ำกันเพียงแค่ตัวเดียวตัวอื่นซ้ำไหมลูกไม่ซ้ำถ้าจะเอา3กับ3ก็ซ้ำกันได้ถ้าเอา3ถ้าเอา3กับน่ะ3กับ3ก็ซ้ำกันแค่2ตัวใช่ไหมคะลูกนะมันก็ไม่ได้จะเอา5กับ5ก็ซ้ำกันได้แค่2ตัวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ได้แค่นี้ลูก เพราะฉะนั้นหรมคือ5ลูก ตามทันนะ ต่อมาเรื่อยๆนะต่อมาเรื่อยๆลูก ต่อมาเรื่อยๆข้อ5ลูกข้อ5ข้อ5ก็คือ3ตัวอีกแล้วลูกนะหนูสามารถทำได้ก่อนพี่แนนเลยนะหนูสามารถทำได้ก่อนพี่เลยนะอ่ะลองดูนะลูก200 250 300 200เกิดจากอะไรลูก2คูณ100 2คูณ100 100เกิดจากอะไรลูก10คูณ10นะ10ก็คือ2คูณ5นะ นี่ก็2คูณ5ทันไหมลูก อ่ะบางคนไม่ทันนะอ่ะมาไม่ทันเดี๋ยวอย่างนี้พี่มาวิธีคิดตรงนี้ บางคนไม่ทัน200ใช่ไหมนี่นะหนูดูนะลูกนะ200มันคือ2คูณ100ถูกไหมลูกแล้ว2มันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วหนูก็แยก ออกมาเขียนได้เลยนะดึงออกมาเขียนได้เลย100เกิดจาก10คูณ10ลูก100เกิดจาก10คูณ10แล้ว10มันยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะหนูต้องแยกออกมาให้เป็นจำนวนเฉพาะอีก2มันเป็นจำนวนเฉพาะอยู่แล้วพี่ลากเขียนลากเขียนลากลงมาเฉยตัวเนี้ย แต่10ตัวเนี้ยเกิดจาก2คูณ5แล้ว10ตัวเนี้ยก็เกิดจาก2คูณ5มันเลยเป็นที่มาของไอ้ตรงเนี้ยแต่พี่พยายามอยากจะให้หนูคิดในใจนะเพื่อจะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาในการมาคิดแล้วก็มาเขียนเป็นรอบที่2โอเคไหมลูกแต่ถ้าหนูยังไม่คล่องก็มาคิดแบบวิธีคิดก่อนก็ได้นะ250เกิดจาก อะไรลูก25คูณกันกี่ครั้งลูก25คูณกัน ประมาณ25คูณกัน10ครั้งฮะ25คูณกัน10ครั้ง25ก็คือ5คูณ5 10ครั้งก็คือ2คูณอะไรลูก2คูณ5โอเคนะ25คูณ10ก็ได้250 300เกิดจาก3คูณ100 100ก็คือตัวนี้ นะมันก็คือ2คูณ5คูณ2คูณ5อ่ะหาตัวที่ซ้ำกันทั้งหมด3ตัว เลขอะไรบ้างลูก ซ้ำกัน3ตัวก็คือนี่5มีอะไรอีกคะลูกมี5มีอะไรอีกคะลูกมี2มี2หมดยังคะ หมดยังคะ น่าจะหมดแล้วเนาะก็ปรากฏว่ามีซ้ำกันอยู่แค่3ตัวก็คือเพราะนั้นหอรอมก็คือ5คูณ2คูณ5เท่ากับเท่าไหร่ลูก5คูณ2เป็น10 10คูณ5ก็เป็น50เอาต่อมาข้อ6ลูกข้อ6ข้อ6ก็มีอยู่3ตัวนะลูกนะมีอยู่3ตัว พี่ขอเปลี่ยนสีนะ เอาสีอะไรสีฟ้า <laughs> เอาเป็น9 45แล้วก็60โอเค9เกิดจาก3คูณ3 45เกิดจาก9คูณ5 9คือ3คูณ3คูณ5ใช่ไหมคะลูกนะ60เกิดจากอะไรคะลูก60 60เกิดจากอะไรลูก6คูณ10 6เกิดจาก2คูณ3ใช่ไหมลูกนะ แล้วก็10เกิดจาก2คูณ5ลูก พอจะได้ไหมลูกพอจะได้นะ แล้วก็หนูต้องหาตัวที่มันเป็นไงกันซ้ำกันลูกหาตัวที่ซ้ำกัน ทำยังไงถึงจะ หาตัวที่ซ้ำกันได้ ก็ดูไล่ดูอันนี้พี่เห็นเลข3เลขอื่นเห็นไหมเนี่ยเลขอื่นเห็นไหม ถ้าไม่เห็นก็มีเฉพาะเลข3เพราะฉะนั้นหรมคือ3ลูกก็ตอบ3พอจะได้ไหมคะลูกนะ น่าจะได้นะลูกนะน่าจะได้ อ้าวตอบมา จงหา ครนอันนี้คออะไรลูกครนนะครนโดยวิธีตั้งหารลูกนะโดยวิธีตั้งหาร นั่น ครนเราครนเรา เป็นหรมดีกว่าเนาะเพราะว่าครมเราทำไปแล้วเนาะพี่ขอแก้โจทย์ละกันนะเพราะว่าครนเราทำไปแล้วพี่เอาหรมละกันนะลูกนะพี่ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นหรม พี่เปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะ <laughs> อันนี้เป็นหรมละกันเพราะเราเคยทำครนแล้วลูกนะตรงนี้จงหาหรมโดยวิธีตั้งหารเพราะเรายังไม่เคยหาหรมโดยวิธีตั้งหารเลยลูกนะเพราะนั้นมาหาวิธีตั้งหารกันดีกว่านะ อ่ะมาดูข้อ1นะลูกนะหรมโดยวิธีตั้งหารอ่ะมาดู16กับ42อันดับแรกเราก็เขียนโจทย์ไว้ข้างในก่อนนะคะแล้วเนื่องจากมันเป็นจำนวนคู่ก็ใช้แม่2ลูก2อะไรได้16 2 8 16เขียนผลลัพธ์ไว้ข้างล่าง2อะไรได้42ลูกนะก็2 2เป็น4 2 1เป็น2นะคะหลังจากนั้นก็ไล่ต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ แม่อะไรได้ไหมเนี่ย แม่อะไรที่หารทั้ง2ตัวได้ลงตัว หมดแล้วนะหมดแล้วไม่มีแล้วนะคะแม่2ก็ไม่ได้แม่4ก็ไม่ได้แม่3ก็ไม่ได้ก็เป็นอันว่าข้อนี้ได้แค่นี้ก็เป็นอันว่าจบนะคะพอจบก็ไม่เป็นไรลูกมันอยากมีแค่ไหนก็ปล่อยมันเพราะนั้นหรมเราดูแค่เลขข้างหน้าเลขข้างหน้ามีแค่เลข2เพราะนั้นหรมของ16และ42คือ2นั่นเอง นะคะ มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลูกนะมันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ต้องปล่อยมันนะคะมันไม่ได้ก็ต้องปล่อยมัน อ่ะต่อมาข้อ2ลูกข้อ2 8กับอะไรลูก8กับ12ลูก8กับ12โอเค นะ8กับ12ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 8แยกอ๋ออันนี้เป็นตั้งหารเนาะเอาแบบวิธีตั้งหารดีกว่า8กับ12แม่อะไรที่หารได้ทั้ง2ตัวลูกแม่อะไรที่หารได้ทั้ง2ตัว แม่2พอเป็นเลขคู่2 4เป็น8นะคะ2 4เป็น8 2อะไรได้12ลูก2 6 12โอเคนะ ทำต่อที่ลูก2หารได้ต่อเพราะว่าเป็นจำนวนคู่2 2เป็น4 2 3เป็น6มีอะไรที่หารทั้ง2ตัวได้อีกไหมลูกไม่มีจบลูกหอรมอตอบเฉพาะข้างหน้า นั้นหอรมอคือเท่าไหร่ลูก คือ2คูณ2ก็เท่ากับ4นั่นเอง ได้นะ ต่อไปข้อ3ลูกข้อ3วิธีหารสั้นนะลูกนะวิธีตั้งหารสั้น ก็เป็น36 45แล้วก็150ลูก แม่อะไรที่หาร36 45และ150ได้ลงตัว แม่อะไรดีลูกเอาแม่อะไรดีแม่3นะลูกเนาะแม่3แม่3นะ3อะไรได้36ลูก3อะไรได้36อ้าว3 1เป็น3เห็นไหมลูกพี่ใช้วิธีตัดเอา3 2เป็น6นี่ ต่อมา3อะไรได้45ลูกก็3 1เป็น3เพราะว่าใกล้เคียง4สุดใช่ไหมเหลือเศษ1ลูก3อะไรได้15 3 5 15โอเคนะ3อะไรได้15ลูก3 5 15 3อะไรได้0ก็คือ3 0ก็ได้0ได้นะ เอาต่อมานะคะลูก แม่อะไรอีกลูกแม่อะไรอีกหาร12 15และ50ได้ลงตัวมีเปล่าถ้าไม่มีเราต้องหยุดแล้วนะลูกถ้าไม่มีต้องหยุดนะ มีไหมไม่มีก็ต้องหยุดลูก ไม่ต้องต่อแล้วนะ2ตัวไม่ได้นะลูกได้แค่ตัวเดียว โอเคไหม2ตัวไม่ได้ได้แค่ตัวเดียวลูกนะอย่างสมมติเนี่ย2ตัวเนี่ยแม่3ได้ใช่ไหมแม่3 12กับ15เนี่ยได้แม่2ก็12กับ50ได้ แม่5 15กับ50ก็ได้แต่มันไม่มีอะไรที่ได้ทั้ง3ตัวเราก็จำเป็นต้องหยุดเพราะฉะนั้นนะคะหอรมอก็ตอบแค่นี้ นั้นหอรมอคือลูก3 นะ ต่อไปข้อ4ลูกนะต่อไปข้อ4 88 121 220ลูก เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น เลขคู่ไหมลูกไม่ใช่เพราะว่าเลข1ไม่ใช่จำนวนคู่เพราะนั้นตรงนี้อาจจะต้องอาศัยความชำนาญในเรื่องของแม่สูตรคูณหน่อยนะหนูจะเห็นว่าแม่11เนี่ยหารได้ทุกตัว11 8 8 88 11 11เนี่ย121 11 2 22 11 0ได้0โอเคนะ มีแม่อะไรที่หาร8 11แล้ว20ได้ลงตัวไหมลูกทั้ง3ตัวไม่มีแล้วลูกเพราะ11เป็นจำนวนช้าอะไรเฉพาะเพราะฉะนั้นนะคะหอรอมอของอะไรลูก ของทั้ง3ตัวเนี้ยนะของทั้ง3ตัวเนี้ยก็คือ11ตัวเดียวนะลูกนะ11ตัวเดียว ต่อมาข้อ5ลูกข้อ5 96 144แล้วก็320นะ อาจจะใช้วิธีต้องตั้งหารเนาะพี่จะเขียน วิธีคูณ ให้ ตลอดเลยใช่ปะ <laughs> โอเคเอา เป็นจำนวนคู่ไหมลูกถ้าเป็นจำนวนคู่ก็แน่นอนแม่อะไรลูกแม่2นะคะ2อะไรใกล้เคียง9ลูก2 4เป็น8ชัก1เหลือเศษ1 2อะไรได้16ลูก2 8 2อะไรได้14ลูก2 7 14นะลูกนะ2 7 14เพราะนั้น หมดไม่มีเศษแล้วก็มา2อะไรได้4เลย2 2เป็น4นะคะ2อะไรได้3 2 1เป็น2เหลือเศษ1 2อะไรได้12 2 6 2อะไรได้0ก็คือ2 0ได้0เนื่องจากเป็นเลขคู่อีกแล้วเราก็ต้องมาใช้แม่2 2อะไรได้4 2 2เป็น4 2อะไรได้8 2 4เป็น8 2อะไรได้7ใกล้เคียงก็คือ2 3 6นะคะ2อะไรได้12 2 6 12 2อะไรได้1ไม่มีก็ขยับเป็น2อะไรได้16 2 8 16 2อะไรได้0ก็คือ2 0เป็นเลขคู่อีกแล้วนะเลขคู่ก็ใช้2ต่อไปได้เรื่อยๆนะลูกนะ2อะไรได้1ก็คือ2 1 2อะไรได้4 2 2เป็น4 2อะไรได้3ใกล้เคียงก็คือ2 1เป็น2เหลือเศษ1 2อะไรได้16 2 8 16 2อะไรได้8 2 4 8 2อะไรได้0ก็คือ0อ้าวเลขคู่อีกแล้วว้าวยาวเลยคราวนี้2อะไรได้12ลูก2อะไรได้12 2 6 12 2อะไรได้18 2 9 18 2อะไรได้40ลูกก็คือ2 20โอเคนี่แหละไม่มีแม่อะไรที่หาร6 9แล้วก็20ได้ลงตัวแล้วเราก็จะหยุดลูกพอหยุดก็ตอบแค่นี้เพราะนั้นหรมก็คืออะไรลูกหรมคือเอาเลขข้างหน้ามาทำอะไรกันตอบลูกคูณกันนะก็คือ2ก็คือ2คูณ2คูณ2คูณ2ก็เท่ากับ16ลูกนะ ก็เป็นอันว่าจบนะคะ จบแล้วนะคะในเรื่องของ นะหอรออะไรลูกหอรอมนะลูกนะในเรื่องของหอรม นะเพราะฉะนั้นสเต็ปเดี๋ยวพี่ทบทวนให้ก่อนเนาะก่อนที่จะขึ้นของใน บทต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปเผื่อใครตอนนี้ยังตามไม่ทันนะลูกนะเผื่อใครตามทันแล้วก็โอเคนะ ครนนะลูกนะครนที่พี่แนะนำไปจะมี2วิธีก็คือการแยกตัวประกอบและวิธีการหารสั้นการแยกตัวประกอบก็คือต้องเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเลือกตัวที่ซ้ำกันมาก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าให้3ตัวก็ต้องดูตัวที่ซ้ำกันทั้งหมด3ตัวก่อนถ้าไม่มีก็มาดู2ตัวนะคะถ้า2ตัวถ้าซ้ำกัน2ตัวก็ยังเอามาได้ถ้าเป็นครน นะคะถ้าไม่มีอะไรซ้ำกันแล้วก็ต้องเอาตัวที่ไม่ซ้ำกันมาเขียนด้วยนะคะอันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบของครน นะส่วนถ้าเป็นการตั้งหารของครน ถ้าเป็นการตั้งหารของครนนะลูกนะหนูต้องเอาแบบรูปตัว L โอเคไหมลูกแต่ถ้าเป็นหรมจะมีวิธีการแยกตัวประกอบแล้วหาหรมได้ทั้งหมด3แบบคือ1แยกตัวประกอบเฉพาะ2หารสั้น3ใช้วิธียูคลิดนะคะวิธียูคลิดใช้เมื่ออะไรลูกใช้เมื่ออะไรใช้เมื่อตัวตั้งมันมีค่าเยอะๆตัวเลขมันมากๆนะจะใช้วิธียูคลิดน่าจะโอเคกว่าวิธีอื่นๆนะคะ การ แยกตัวประกอบเฉพาะของการหาหรม จะเอาตัวที่มันซ้ำกันเท่านั้นมาคูณกัน นะส่วนการตั้งหารนะจะเป็นเอาตัวเลขข้างหน้าเครื่องหมายหารมาคูณกันเท่านั้นหรือเป็นตัว i นะคะหรือเป็นตัว i แต่ถ้า เป็นวิธีการ ยูคลิดนะคะหนูต้องนะตีล็อก2ล็อกใช่ไหมลูกตีล็อก2ล็อกเอาเลขน้อยไว้ทางซ้ายเลขมากไว้ทางขวาแล้วก็หารสลับกันไปเรื่อยๆตามที่พี่แนนได้สอนไปแล้วโอเคไหมลูกพอจะจับประเด็นได้ไหมพอจะจับประเด็นได้ไหมที่เราเรียนมาเอาไหนลองทำข้อ1ดูซินะคะลองทำข้อ1ดู ใครที่ยังทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้ไม่คล่องมาลองทำแบบฝึกหัดอันนี้ดูใหม่นะมาลองทำแบบฝึกหัดอันนี้ดูใหม่ ข้อ1นะคะข้อ1เขาให้หาหรมและครนเลยนะโดยวิธีตั้งอะไรลูกตั้งหารเพราะฉะนั้นหนูหาแค่ครั้งเดียวพอนะหนูหาแค่ครั้งเดียวพอหนูดูนะ หาครั้งเดียวยังไงลูกเพราะว่าไอ้หรมเนี่ยเวลาหนูจะเอามาเนี่ยมันจะเป็นรูปตัวอะไรลูกที่พี่เคยให้เทคนิคไว้มันจะเป็นรูปตัว I โอเคไหมลูกส่วนครนจะเป็นรูปตัว L นะถ้าวิธีการตั้งหารอ่ะมาดูพร้อมๆกัน อ่ะโอเคนะอันนี้เป็น16อันนี้เป็น36เนื่องจากเป็นจำนวนคู่แม่2หารลงตัวก็เป็น2ไปก่อนนะคะเป็น2ไปก่อน2อะไรได้16ลูก2 8 16 2อะไรได้3 2 1เป็น2เหลือเศษ1 2อะไรได้16 2 8 16เนื่องจากหารกันแล้วยังเป็นจำนวนคู่อยู่ก็ใช้แม่2ได้2 4เป็น8 2อะไรได้18ลูก2 9 18โอเคนะลูกนะ อ่ะต่อนะลูกนะต่อนะ มีแม่อะไรที่หาร4และ9ได้ลงตัวทั้ง2ตัวไหมไม่มีไม่มีคือหยุดจบเลย จบเลยโอเคไหมลูกจบเลยและทีนี้หนูจะหาหรมนะคะ พี่ขอเป็นสีฟ้า หรม คือเอาตัวเลขตรงไหนมาคูณกันลูกนะก็คือเอาตัวเลขตรงนี้มาคูณกันหรมก็คือ2คูณ2ก็เท่ากับ4อันนี้คือหรมส่วนครน ครนเอาเป็นรูปอะไรลูกครนเอาเป็นรูปอะไร เอาเป็นรูปตัว L ลูกตัวรูปตัว L ก็คือนี่นี่นี่นะตามเส้นสีเหลืองเลยนะคะตามเส้นสีเหลืองเลย ครนก็คืออะไรลูก2คูณ2คูณ4คูณ9เอามาหมดเกลี้ยงเลยนะคะเอามาหมดเกลี้ยงเลยเพราะนั้นนะครนก็คือ อ้าวได้เท่าไหร่อะลูกครน ต่อ4 4 2 2เป็น4 4 4 10อะไรลูก16 16คูณ9หนูก็ลองไปตั้งดู16คูณ9เท่าไหร่ลูกอันนี้เป็น4ใช่ไหมอันนี้เป็น4เป็น16ใช่ไหม16คูณ9 6 9 54ใส่4ทด5ใช่ไหมลูก9บวกอีก5ก็เป็น14ก็ตอบเท่าไหร่ลูกนะ144ทันทีอันนี้ก็คืออะไรลูก ครน นะหนูหาครั้งเดียวจบเลยนะ